เครื่องดื่มที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้ก็คือชาเขียว coldbrew Yuzu ครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากชาตรามือเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแบ่งปันแล้วก็แจกสูตรให้กับเพื่อนๆได้นำไปทำดื่มเองที่บ้านนะครับ โดยเฉพาะใครที่เปิดร้านนะครับนำไปทดลองไปทำขายไปเพิ่มกำไรเพิ่มเมนูให้กับร้านของเพื่อนๆด้วยครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงความง่ายแล้วก็เทคนิคการทำ coldbrew นะครับพูดถึงผลิตภัณฑ์ชาเขียวตรามือตัวนี้ก่อนนะครับ ว่าความเป็นเอกลักษณ์ของชาตัวนี้นะครับ เหมาะมากในการนำไปทำเป็นชาใสชาผลไม้ครับ ซึ่งเราสามารถนำไปผสมกับไซรัปรสชาติต่างๆได้นะครับ เป็นชาใสแบบในแก้วตัวอย่างนี้นะครับ ที่เมื่อสักครู่ผมทำใส่ขวดเรียบร้อยแล้วนะครับ คือผสมทุกอย่างลงไปในขวดเรียบร้อยพร้อมดื่มนำมาเทใส่แก้วใส่น้ำแข็งได้เลย ชาเขียวตรามือตัวนี้นะครับ จะมีความแตกต่างจากชาเขียวนมนะ เวลาเพื่อนๆเลือกซื้อให้ดูดีๆนะครับ ถ้าเป็นฉลากสีเหลืองแบบนี้เหมาะเป็นชาใสนะครับ เวลานำมาสกัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้อนเป็นเย็นก็จะได้สีใสๆแบบนี้เลย ส่วนชาที่เป็นชาเขียวใส่นมนะครับ ก็จะเป็นซองสีเขียวนะครับ อันนี้อย่าสับสนนะครับ แยกให้ออกนะ ซึ่งถุงนี้นะครับที่ผมชอบนำมาทำเป็น coldbrew เพราะว่าวิธีการสกัดชาแบบนี้นะครับ โดยใช้น้ำเย็นหรือว่าน้ำอุณหภูมิห้องเนี่ย มันจะลดความฝาดของชาครับ แล้วก็เราสามารถทำแช่ทิ้งไว้ทั้งคืนได้เลย อย่างที่ผมทำไว้ขวดนี้นะครับ นี่ผมก็จะแช่ทิ้งข้ามคืนไว้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะทำให้สามารถจัดการได้ง่ายครับอย่างขวดนี้ผมก็แช่ไว้เรียบร้อยรอระยะเวลาที่จะนำออกมาใช้แล้วก็ผสมกับส่วนผสมอื่นๆนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากการจัดการที่ง่ายนะครับ การทำ coldbrew เนี่ยยังช่วยทำให้ชามีความฝาดน้อยลงนะครับ เรายังสัมผัสความฝาดความเป็นธรรมชาติของชาได้อยู่ แต่ว่าถ้าเราสกัดด้วยน้ำร้อนนะครับ มันจะมีความฝาดที่มากกว่าแล้วเวลาเรานำมาผสมกับผลไม้นะครับ ชา coldbrew ก็จะมีความเป็นธรรมชาติของชายังคงความฝาดอยู่แต่ไม่มากนะครับ แล้วก็ไม่มีความขมครับ อันนี้ก็คือข้อดีของการนำชามาทำเป็น coldbrew ครับ ซึ่งสูตรนี้เพื่อนๆสามารถชงเป็นแก้วก็ได้ หรือว่าจะชงทีละเยอะๆ แล้วนำไปใส่ขวดแบบตัวอย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ บรรจุขวดขายก็ได้นะครับ จะทำเป็นเบรก จะทำไปวางขายหน้าร้าน หรือว่าจะทำในรูปแบบอื่นๆก็ได้หมดเลยนะครับ ง่ายมากๆครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูสูตรในการทำกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยการเตรียมภาชนะก่อนนะครับ เพื่อนๆจะใช้ภาชนะอะไรก็ได้นะ เพราะตอนที่เราแช่เสร็จแล้วเราก็จะนำน้ำชามากรองออกนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะทำน้ำชาสำหรับสองเสิร์ฟครับ ตักใบชาหนึ่งช้อนพูนๆแบบนี้ก็จะได้ชาประมาณสี่กรัมนะครับ เพื่อนๆจะทำกี่ที่ก็สามารถคูณจำนวนเข้าไปได้เลยนะครับ เตรียมชาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถเติมน้ำลงไปได้เลยครับ ผมใช้น้ำอุณหภูมิห้องนะครับหนึ่งสูตรเราใช้ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ครับ อันนี้ผมทำเป็นสองสูตรนะครับ ก็เติมน้ำลงไป ห้าร้อยมิลลิลิตร ครับ ถ้าเป็นภาชนะที่มีฝาปิดก็ปิดฝาให้สนิทได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีเราก็ใช้ฟิล์มห่ออาหารปิดลงไปแบบนี้ครับ แช่ชาทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงได้เลยนะครับ เมื่อถึงเวลาเราก็กรองเอาเศษตะกอนแล้วก็ใบชาต่างๆออกนะครับ เราก็จะได้น้ำชาใสๆแบบนี้เลยครับ อันนี้ก็คือข้อดีของการทำ coldbrew ครับทีนี้เราก็มาผสมน้ำชาตามสูตรได้เลยนะครับ ในคลิปจะเป็นหนึ่งสูตรนะครับ เทน้ำชาลงไปในถ้วยตวง สองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ครับ ตามด้วยไซรัปยูสุยี่ห้อไหนก็ได้ตามชอบนะครับ ประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร ครับ น้ำมะนาวอีก ห้ามิลลิลิตร เพิ่มความเปรี้ยวแล้วก็สดชื่นครับ เพิ่มความหวานกลมกล่อมด้วยไซรัปธรรมดาอีก ห้ามิลลิลิตร ครับ ตรงนี้เพื่อนๆจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ได้นะครับ ถ้าชอบหวานน้อยก็ไม่ต้องเติมเพิ่มแล้วนะ คนส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ง่ายมากๆเลยครับ ทีนี้เราก็เตรียมภาชนะหรือขวดพลาสติกที่เราจะใช้บรรจุชาครับ ตัวอย่างในคลิปนี้ก็เป็นขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ ใส่ขวดปิดฝาสนิทแบบนี้แช่ตู้เย็นทิ้งไว้ได้เลยประมาณ สอง สัปดาห์นะครับ เราจะนำมาขายนำมาดื่มได้ตามสะดวกเลยครับ
There's always a choice. Can you help me? Can, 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 can you help me? I need more energy.
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับสูตรที่ผมเพิ่งแนะนำผ่านไปเมื่อสักครู่นะครับ เห็นไหมครับว่าง่ายมากๆเลยครับ เพื่อนๆสามารถเตรียมไว้ได้เลยทีละเยอะๆนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะจัดการมันยังไงเราจะนำไปใช้แบบไหนนะครับ อย่างที่ผมได้แนะนำตอนต้นคลิปไปแล้ว ใครที่เปิดร้านขายหรือใครที่รับจัด Coffee Break เมนูนี้สูตรนี้เหมาะมากๆเลยครับ ที่จะนำไปทำจำหน่ายนะครับ หรือว่าใครจะทำขายแบบบรรจุขวดแบบนี้กำไรค่อนข้างดีเลยครับซึ่งสูตรที่ผมแนะนำไปนะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปริมาณของชา ถ้าเราอยากได้ชาที่เข้มข้นมากขึ้น มีความฝาดมากขึ้น เราก็สามารถเพิ่มปริมาณชามากขึ้นได้ครับ หรือว่าใครจะแช่ให้นานขึ้นก็ย่อมได้เช่นกันครับ หรือว่าถ้าใครรู้สึกว่าเอ๊ะมันเข้มไปอยากได้อ่อนกว่านี้ ก็สามารถปรับลดได้เช่นกันครับ ขึ้นอยู่กับไซรัปที่เราใช้หรือว่าวัตถุดิบอื่นๆที่เรานำมาปรุงแต่งครับ แต่บอกเลยว่าเอกลักษณ์ของชาตรามือแบบนี้นะครับ ที่นำมาทำเป็นชาใสกลิ่นและรสชาติของชาค่อนข้างชัดมากเลยครับ เวลานำมาทำเป็นชาเย็นแบบนี้นะครับ ลูกค้าก็จะรู้สึกว่าได้ดื่มชาที่เป็นรสชาติชาจริงๆ ไม่ใช่ชาที่ปรุงแต่งนะครับ แล้วเราสามารถนำมาผสมกับไซรัปผลไม้ ได้หลากหลายครับ สีก็สวยด้วยครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ใครที่นำไปลองทำแล้วได้ผลลัพธ์ยังไง กลับมา feedback กลับมาพูดคุยกันได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันทุกคลิปเลยนะครับ สูตรดีๆ เทคนิคต่างๆ ที่ผมนำมาเสนอให้เพื่อนๆครับ วันนี้อร่อยกับบอยต้องลาไปก่อนเช่นเคยครับ ขออนุญาตไปดื่มชาเขียว Yuzu coldbrew สดชื่นสดชื่นแก้วนี้ก่อนนะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้ได้ชาแบบนี้ชื่นใจเลยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
There's always a choice. Can you help me? Can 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 you help me?